อาการเธอหมุนรอบฉัน ฉันหมุนรอบเธอ แต่สองดาวก็ยังหมุนรอบตัวเอง เธอดึงดูดฉัน ฉันดึงดูดเธอ แต่สองดาวยังเปล่งแสงอันงดงามให้แก่กัน ฉันหมุนรอบเธอ แต่สองดาวก็ยังหมุนรอบตัวเอง เธอดึงดูดฉัน ฉันดึงดูดเธอ แต่สองดาวยังเปล่งแสงอันงดงามให้แก่กัน ลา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 โอ้ลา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  ลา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  แต่สองดาวยังเปล่งแสงอันงดงามไปทั่วฟ้า
คอนบังว่าครับคุณผู้ชมแม่ทักทายกันเป็นภาษาญี่ปุ่นกันสักหน่อยนะครับแปลว่าสวัสดีตอนเย็นๆครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Amazing Buriram กับผมปุรุชีวาเสหานุกูลนะครับวันนี้มาแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นให้เข้ากับบรรยากาศและสถานที่ที่จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับร้านที่เพิ่งเปิดได้ไม่นานครับแต่กระแสตอบรับดีมากนั่นก็คือร้านบุรีรัมย์ Izakaya ซึ่งร้าน Izakaya เป็นร้านเหล้าสาเกของคนญี่ปุ่นนะครับสมัยก่อนเนี่ยจะมีไว้ให้เหล่าบรรดาผู้ที่ชื่นชอบสาเกเนี่ยมาทดสอบรสชาติสาเกในที่ต่างๆของญี่ปุ่นนะครับถ้าคนไหนถูกใจสาเกตัวไหนก็จะเอาขวดที่เตรียมมาด้วยนี่แหละนะครับใส่ไปดื่มต่อกันที่บ้านแต่ปัจจุบันครับก็ได้มีร้านสาเกเกิดขึ้นมากมายในญี่ปุ่นแล้วก็เริ่มแพร่กระจายไปทั่วโลกรวมไปถึงเมืองไทยเราด้วยเหมือนกันและในบุรีรัมย์ถือว่าร้านนี้เป็นร้านแรกและเป็นร้านเดียวนะครับกับร้านสาเกสไตล์ญี่ปุ่นแท้ๆไม่เฉพาะแต่นั่งดื่มนะครับยังมีอาหารให้ทานอีกด้วยถ้าอยากรู้แล้วว่าร้านบุรีรัมย์ Izakaya เนี่ยเขามีความพิเศษรวมไปถึงความอร่อยของอาหารและที่มาที่ไปยังไงแล้วก็ตามผมไปทำความรู้จักกับร้านร้านนี้กันเลยดีกว่านะครับ แล้วก็ตอนนี้ครับผมอยู่ที่หน้าร้านอาหารญี่ปุ่น ซึ่งเปิดได้ไม่นานนะสดๆร้อนๆเลยนะครับรวมไปถึงเจ้าของร้านแล้วก็ผู้จัดการร้านนี้ก็ใหม่ๆจริงๆเหมือนกันนั่งอยู่กับผมข้างๆตรงนี้แล้วด้วยนะครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ เดี๋ยวแนะนำตัวหน่อยนิดนึงครับ
ครับพี่ชื่อปอนครับเอ่อชื่อภาษาญี่ปุ่นเรียกได้นะชื่อกาจัง
ครับ อ่ะ
กาจัง
มีภาษาญี่ปุ่นด้วย
ใช่แปลว่าใช่แปลว่าตัวเล็ก
ชื่อกัจจัง แปลว่าตัวเล็ก
ใช่เพราะว่าเราตัวเล็กไงเขาเลยเรียกว่าตัวเล็ก
กัจจังกัจจังแปลว่าตัวเล็กพูดถึงกัจจังแล้วทำให้ผมนึกถึงหนังการ์ตูนเรื่องอาราเร่
ใช่
แหมที่มันมีไอตัวที่ชอบกินเหล็กอ่ะ
ใช่ใช่
ใช่ไหมใช่ไหม
ครับ
พี่ปอนร้านบุรีรัมย์ Izakaya เนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไงพี่
เกิดขึ้นมาได้ยังไงเหรอครับเกิดขึ้นมาจากเอ่อเรามีเพื่อนกลุ่มหนึ่งมีเป็นเพื่อนพี่เอ่อพี่ๆน้องๆกันคือ
ครับ อืม
เราแบบว่าบุรีรัมย์ยังไม่มีสิ่งแปลกใหม่
ครับ
เราก็ survey กันว่าเราอยากได้ร้านแบบดิบๆอืมเพราะว่า Izakaya มันคือร้านเหล้าสไตล์ญี่ปุ่น
อ๋อ
ก็คือว่าเป็นร้านกินดื่มแบบง่ายๆบ้านๆของญี่ปุ่นเขา
อืม
เราก็เลยมาเจอโกดังแห่งนี้ ก็คือว่าเห็นปุ๊บอ่าน่าจะได้ เราก็เลยแปลงจากโกดังเก่าให้มาเป็นร้าน
ครับ
Izakaya ของบุรีรัมย์แห่งแรก แห่งเดียว
แห่งเดียวด้วย
ใช่ ของบุรีรัมย์ที่เดียว
ของบุรีรัมย์
ใช่
ที่เดียวเลยแล้วความหมายของของ
ใช่
Izakaya นี่มันมันมันมีความหมายยังไงพี่มีที่มาที่ไปไหม
Izakaya จริงๆมันก็คือร้านเหล้าของญี่ปุ่น ก็คือ
เขาเขาเรียก Izakaya ใช่ไหมพี่
อิซากายะ อิซากายะ
อ๋อ แต่ถ้าเราเรียกช้าๆก็จะเป็น Izakaya
เอ่อคนไทยก็พูดไปพูดมาสับๆใช่ก็เป็น
แปลง
Izakaya แต่ชื่อจริงๆก็คือ
อ๋อ
Izakaya
อ่าฮะ
แปลว่าร้านเหล้าสาเกดูง่ายร้าน Izakaya ทั่วไปจะมีโคมแดงอยู่หน้าร้าน
ครับ
ก็คือเป็นร้านที่แบบว่าเวลาเราเลิกงาน สามารถนัดเลี้ยงสังสรรค์กับเพื่อนๆได้คือนั่งคุยงานกินของทานเล่นอะไรเล็กๆน้อยๆ
อืม ครับ
ต่อจากเรื่องงานหรือว่านัดเพื่อนมาสังสรรค์
อืม
คือไม่ต้องรีบร้อนนั่งกันเลย Izakaya กับข้าวจะเป็นชามเล็กๆ
ครับ
คือไม่ใหญ่มากเป็นถ้วยเล็กๆเล็กๆทาน
คล้ายๆจะเป็นกับแกล้ม
ใช่ครับใช่
อ่าอ่า
ทานคู่สาเกคู่เบียร์
ครับ
ประมาณนี้
แล้วสาเกมันแตกต่างจากอ่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตัวอื่นยังไงอะพี่
สาเกก็คือเป็นเครื่องดื่มประเภทเป็นข้าวหมัก
ครับ
จะมีข้าวสาลีมีอ้อย
อืม
ก็เขาก็หมักหม่มคล้ายๆถ้าเป็นของไทยก็เหมือนพวก
สาโท
เอ่อสาโทใช่
อ๋อ
คล้ายๆกัน กลิ่นจะแรงหน่อย
เออ
แต่ของญี่ปุ่นเขาจะมีเป็นโชจู
ครับ
เป็นสาเกเป็นเหล้าบ๊วยมีมีให้เลือกเยอะใช่
ก็คือมีหลายรสชาติ
ใช่
ของของสาเกแต่ว่าก็ก็เลี้ยวแต่ว่าจะเรียกแตกต่างจากแต่ละพื้นที่ของเขาว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ ใช่ใช่
อ๋อก็เลยถือกำเนิดก็คือนี่คือที่มาที่ไปของ Izakaya
ใช่
นะครับแล้วสไตล์การแต่งร้านล่ะครับพี่
สไตล์การแต่งร้านก็คือเราเน้นง่ายๆเลย
ครับ
คือเข้ามาปุ๊บอ่าเราไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรมากมายก็คือเป็นไม้
อ่า ใช่ใช่
เรียบๆง่ายๆเหมือนอ่าถ้าเปรียบเทียบของของของเราของประเทศไทยก็เหมือนพวกร้านข้าวต้มทั่วไปแต่อันนี้ก็คือเราเรียกหรูๆคือร้านข้าวต้มของญี่ปุ่น
อืม <laughs> เรียกหรูมาก
<chuckles> ใช่เป็นร้าน
สไตล์ก็เรียกว่าใครเข้ามานี่ก็สะดุดตาตั้งแต่แรกเห็นไหมฮะผ่านมาผ่านไปนี่ก็มองแหละ
ใช่ใช่ ใช่
ทำไมต้องเป็นแบบทำไมต้องเป็นเอาไม้มามามาทำเป็นโครงเนี่ยเป็นเป็นหน้าเป็นร้านอะ
ก็คือโครงโครงคือไม้
อืม
มันมองแล้วมันสบายตา
ครับ
มันไม่ต้องเน้นสีสันอะไรมากมายมันมันมีคุณค่าอยู่ในตัวของมันนะคะไม้อ่าเราก็เลยแบบว่าไม่ต้องไม่ต้องใช้
ครับ
ใช้เขาเรียกว่าอะไร
ใช้วัสดุอย่างอื่น
ใช่
ไม่ต้องทาสีไม่ต้องมีไม่ต้องมีสีสันอะไรให้มันมากมาย
ใช่ใช่ ใช่
พอถ้าเกิดว่าคนเข้ามาในร้านปุ๊บก็จะสะดุดก็คือมองแล้วสบายตา
ใช่สะดุด ใช่ก็คือของญี่ปุ่นคือเน้นไม้อย่างเดียว
คน อืม
หลักๆของเขาเลยคือร้านไม้สไตล์นี้คือเป็นร้านญี่ปุ่น
ก็คือถ้าเกิดว่าถ้าถ้าเราไปประเทศประเทศญี่ปุ่นเลยไปนั่งกินร้านร้านแบบเนี้ยร้าน Izakaya แบบเนี้ย
ใช่ อ่า อ่า
ก็จะเป็นสไตล์แบบนี้เหมือนกัน
ใช่
ดั้งเดิมนี่เขาเขาทำเป็นร้านแบบนี้ไหมพี่สมัยก่อน
ใช่ใช่อย่างนี้เลยโต๊ะเก้าอี้ก็คือไม่ใช้อะไรเลยก็มีเป็นลังเบียร์อันนึงเอาไม้วางนั่งทานกันได้เลย
ครับ อืม ก็เรียบร้อยเลย
ใช่
อยู่นี่นี่
ง่าย
มีหุ้นทั้งหมดอยู่ กี่คนพี่
ๆมีหุ้นทั้งหมดเจ็ดหุ้น
เจ็ดหุ้น
เจ็ดหุ้น
เจ็ดคนเลย
ครับ
แล้วแบ่งแบ่งเวลายังไงมาดูแลกันเนี่ยพี่
ก็ใครว่างก็เข้ามาแต่ส่วนมากหลักๆก็พี่จะอยู่ที่นี่ประจำ
อ่า ก็คือพี่ปอนอยู่ที่นี่ประจำ
ใช่
ก็มาปุ๊บเจอได้
เจอได้อ่า
อ่า ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของอาหารบ้าง
ครับ
Izakaya นี่เน้นหนักเป็นอาหารประเภทไหนพี่
Izakaya จะเน้นหนักเป็นประเภทกับแกล้มแต่พอมาต่างจังหวัดก็คือจะเน้นตอนเที่ยงหน่อย
ครับ อืม ครับ
เราก็เลยเปิดตอนเที่ยงให้คือจะเน้นขายเป็นราเมงกับข้าว
อืม ครับ
เราจะเปิดเฉพาะ เอ่อตอนเช้าคือช่วง สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงบ่ายสองแล้วก็ปิดเบรก
อื ม
แล้วจะมาเจอกันอีกรอบนึงคือห้าโมงเย็น
ครับ
ตอนนี้ก็ ยาวได้เลยกับแกล้มสาเกเบียร์ พูดแล้วก็อยากใช่ไหมครับ
คือใครแบบว่าชอบแนวแบบออกมาสไตล์แบบญี่ปุ่นแบบนี้นะนั่งชิลๆเบาๆนะ
ใช่ ใช่
แบบเย็นเอื่อยๆหน่อยนะ มาเพื่อนนะ
ต้องที่นี่เลย
มาที่นี่ได้เลยนะครับ
ใช่
อาหารอย่างที่พี่พี่พี่ปอนพูดไปเที่ยงเที่ยงก็จะมีพวกเป็นราเมง
ครับ
อาหารพวกข้าวต่างๆด้วยตกเย็นมาประมาณสักห้าโมงนี่ก็มานั่งชิลๆเบาๆกันได้ด้วย
ใช่ ได้ครับได้
นะครับใครที่ชอบนะผมว่าน่าจะถูกใจนะฮะร้านเปิด กี่โมงถึงกี่โมงพี่
ก็เปิดสองช่วงนะคะเป็น
ครับ
สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงบ่ายสองหนึ่งรอบแล้วก็รอบเย็นเป็นห้าโมงครึ่งถึงห้าทุ่มครึ่ง
อืม อืม
จริงๆเราจะเปิดให้ถึงเที่ยงคืนแต่ว่า คนไม่ค่อยมีเราก็เลยเป็นห้าทุ่มครึ่งดีกว่า
อืม อืม
ครับ
เห็นบอกว่าเปิดร้านไม่นานผมเห็นเนี่ยนะ <laughs> คนเยอะมากพี่เปิดไปแล้วนะกี่วัน
เปิดวันแรกวันที่สามสิบเอ็ด
ครับ
ครับเป็นฮาโลวีนเลย
โอ้โหต้อนรับเลย
ใช่
มานี่คนไม่แน่นร้านเลยเหรอพี่เปิดวันแรก
เยอะมาก
เออ
กระแสตอบรับเกินคาด เราเราไม่คิดว่ากระแสตอบรับจะเยอะขนาดนี้แต่แต่ก็ดีใจนะที่แบบเออคุณบุรีรัมย์แบบ
ไม่
ชอบ
อืม
เพราะว่าเราเราไม่ได้คาดหวังว่าเราจะได้ผลกำไรอะไรเยอะแยะมากมายคือเราทำกันเพื่อนฝูงพี่น้องคือเล่นๆคือแบบสร้างสีสันให้บุรีรัมย์
ครับ ครับ
ก็คือแต่ว่ากระแสตอบรับดีเราเราก็ดีใจกันครับ
ก็เกินคาดว่างั้นเถอะ
ใช่
พี่ปอนเป็นคนบุรีรัมย์ไม่ทำ
คนบุรีรัมย์ครับ
เป็นคนบุรีรัมย์
ใช่
แล้วก็
แล้วก็เป็นคนบุรีรัมย์แล้วก็ทำงานอยู่ที่กรุงเทพนานก็อยู่แต่ในสายอาหารของญี่ปุ่น
อืม เอ้าเหรอพี่
ใช่แล้วก็พอดีได้อยู่กับ คนญี่ปุ่นที่สอนทำราเมง
ครับ ครับ
ก็เลยเอ่อมีความรู้มานิดหน่อย
อืมก็เลยได้มาเปิดร้านนี้ด้วยเหมือนกัน
ใช่ก็เลยได้มาเปิดที่นี่
ครับนอกจากสาเกที่เรารู้จัก นะฮะ
ครับ
เขาแบ่งเป็นกี่ชนิดพี่สาเกเนี่ย มีรสชาติแบบไหนบ้าง
สาเก ถ้าเอาจริงๆมีเยอะมาก
อ่า อ่าฮะ
แต่ที่ที่หลักๆที่เอามาที่นี่ก็จะมีเป็นสาเกซากุระ สาเกซากุระ
ยังไงอะ
งงใช่ไหม
งงเอาซากุระมาทำเป็นสาเกอย่างเงี้ยเหรอพี่
สาเก ใช่ใช่ครับมันจะเป็นกลิ่น
อ่า
เอ่อเวลาเราทานไปเราจะมีกลิ่นเป็นของดอกไม้กลิ่นกลิ่นซากุระ
เดี๋ยวนะ ซากุระมันมีกลิ่นด้วยเหรอพี่ <laughs> ผมไม่รู้นะอันนี้ผมไม่รู้ผมผมผมเลยอยาก
มัน
กลิ่นประมาณไหนอะ
มันกลิ่นเกสรดอกไม้อะแต่มันจะไม่แรงนะ
ครับ อ่า
แต่พอมันไปอยู่ในการวิธีของเขาอะทำทำเป็นสาเกออกมามันก็จะมีกลิ่นหอมของเขา
ครับ อืม
อันนี้อันนี้แบบ อยากรู้ต้องมาลองนะครับมาลองที่นี่
ต้องมาลองเอง
ใช่ต้องมาลองเอง
ในร้านมี ในร้านนี่มีมีกี่รสพี่
มีมีซากุระแล้วก็มีเป็นสาเกรสดั้งเดิม
ครับ อืม
ก็คือเขาจะไม่ออกหวาน
ครับ
แล้วก็ถ้าคนชอบหวานก็จะมีเป็นซาอ่าสาเกหวานก็มี
สาเกหวานก็มี
ครับ
คือเห็นเห็นเห็นพี่ปอนบอกว่าสาเกหวานเนี่ย ถ้าเกิดได้ได้ลองเนี่ยเหมาะกับผู้หญิง
ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะอย่าง
สุภาพสตรีจะชอบมาก
ชอบมากด้วยเหมือนกัน
ใช่ใช่
กระซิบแอบแอบกระซิบกันนะพี่นะ
นะฮะ
ผู้หญิงมานั่งเยอะไหม <laughs> จริงเหรอ
เยอะนะ เยอะ
นี่กระแสตอบรับนี่ไม่ไม่ไม่เฉพาะคนแบบทั่วไป
ได้ได้ทุกรุ่นเลย
อ่าได้ทุกรุ่นแต่ว่าช่วงเที่ยงเห็นบอกว่าช่วงเที่ยงเนี่ยหรือไม่ก็ช่วงเย็นๆเนี่ยก็จะมีน้องๆนักเรียน
นักเรียนใช่ครับใช่
มานั่งทานด้วยเพราะผมเมื่อกี้เนี่ยผมเข้าไปนะฮะ น้องๆนักเรียนเดินสวนมาเนี่ยเอ้ยผมก็ตกใจอ่ะเขาก็มานั่งกินที่นี่บ่อยเหมือนกัน
ใช่ได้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 ทุกกลุ่ม
ได้ทุกกลุ่มด้วย
ครับ
นะครับเราได้รู้ที่มาที่ไปแล้วนะฮะอาหารวันนี้ พี่ปอน เอาอะไรมานำเหนอให้ผมได้แบบว่าได้ได้มาลองลิ้มรสกันหน่อย
ถ้าเป็นของญี่ปุ่น
อืม
ต้องเป็นประเภทดิบใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เพราะญี่ปุ่นเน้น
เดี๋ยววันนี้เสนอให้สองตัวเลย
ดิบๆสองตัวเลย
เด็ดๆเลยนะ
อ่า
เป็นปลาหมึกหมักวาซาบิ
อืม
ปลาหมึกดิบ
หาดิบๆเลยพี่
ครับ
ต้องสับแบบสับเป็นๆไหม
สับเป็นตัวเล็กแล้วก็หมักกับวาซาบิ
ไอ้ยะ จะรสชาติเป็นยังไงอยากรู้แล้วอีกตัวหนึ่งอะพี่
ตัวหนึ่งเป็นขี้ปลากระเบนย่างเลย
ครีบปลากระเบนย่าง
ครับ
เขาเอาครีบมันมามามาทำเหรอพี่
ใช่เอามาย่าง
เออ
แล้วก็เราก็จิ้มกับมายองเนสกับพริก
เออ
พริกญี่ปุ่นพริกเจ็ดสีนิดหน่อย
เฮ้ย
รสชาติหวานกลมกล่อมทานกับสาเกเยี่ยมมาก
อืมอืม อือหือ พี่พูดมาขนาดพี่ปอนพูดมาขนาดนี้แล้วแบบ อดรนทนไม่ไหวฮะงั้นอย่าช้าครับพี่เราไปชิมกันเลยดีกว่าไปพี่
เชิญครับ
โดโซ
โดโซ
เฮ้ยโดโซเฮ้ย
それでもこぼれる涙はもう拭わないでいい。本当の君に戻ってまた立ち上がればいい。今咲き誇る花たちよ。
อ่าแล้วก็ตอนนี้ครับอาหารมาอยู่บนโต๊ะเรียบร้อยแล้วมีอะไรบ้างครับพี่
มีเป็นตัวแรกเป็นปลาหมึกหมักวาซาบินะครับ
ครับ
ตัวนี้นำเสนอเลย
อ่านี่คือตัวตัวที่พี่บอก
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็ด้วยสองจะเป็นขี้ปลากระเบนย่าง
คลีบปลากระเบนย่าง
ใช่
เห็นบอกว่าทั้งสองตัวเนี่ย บ้านเราไม่มีขาย
ใช่ไม่มี
ออต้อง import อย่างเดียวใช่ไหมพี่
import
อยากโดยเฉพาะไอ้ตัวเนี้ย
ใช่ครับ เราลองทำแล้วเราก็ไม่เหมือนของเขา
อืม
เราก็เลยต้องนำเข้า
ต้องนำเข้าอย่างเดียวพยายามแล้วว่างั้นเถอะ
ใช่ ใช่
แล้วถ้าเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นที่อยู่ที่บ้านเขาเองเนี่ยเขาเขาเขาสามารถทำเองได้ไหมพี่หรือเขามีสูตรของเขาอยู่แล้ว
เขา เขาน่าจะทำเองได้เพราะว่าวัตถุดิบของเขากับของเราไม่เหมือนกัน
อืม ครับ
ของเราวัตถุดิบค่อนข้างหายากนิดนึงใช่
ครับ แล้วคลีบปลากระเบนที่พี่พูดถึงเนี่ยตัวเนี้ยนะฮะ
ครับ
ต้องไปย่างไฟ กว่าจะได้
อันนี้ย่างเอ่อเตาถ่านเราก็ได้ย่างเตาแก๊สก็ได้
ครับ อืม
ถ้าเราย่างเตาแก๊สเราก็ เอาตะแกรงวางธรรมดาแล้วก็ไฟอ่อน
ครับ เวลาพี่สั่งมาสั่งมาเยอะไหมไอ้ตัวเนี้ยได้รับความนิยมไหมผมถามจริง
ๆอ่าเอาจริงๆนะครับ
อ่า
วันแรกพี่เอามาแค่ห้าแพ็ค
เยอะไหมห้าแพ็คเนี่ย
ไม่เยอะนะแพ็คหนึ่งประมาณครึ่งโลมันก็แต่มันใหญ่ไงมันมันไม่ค่อยเยอะเพราะว่า
อ๋อฮะ ครับ
เออไม่กล้าเอามากลัวคนที่นี่เขาไม่ทาน
อืม ไม่กล้ากิน
เพราะมันเป็นของแปลกๆ
ครับ
แต่ผลตอบรับเกินคาด มาวันแรกหมด
บุรีรัมย์นี่ชอบกินอะไรแปลกๆนะ
ใช
อะไรแปลกๆมานี่ก็กินจริงนะ
่ ใช่
เอออันนี้ก็
มาวันแรกหมดเลยครับหมด
รสชาติทั้งสองอย่างนี่จะเป็นยังไง
ต้องลองครับ
ขอชิมก่อนเลยแล้วกันงั้นผมลองที่พี่บอกก่อนเห็นบอกว่าทั้งสองตัวนี้นะฮะ import มาทั้งคู่
เด็ดสุด
อืมวางเลย ลองตัวนี้ครับอ๋ออ๋อผมลืมผมลืม ของเด็ดอีกอย่างหนึ่งทางร้านเลยนะฮะนี่ฮะนี่นี่นี่แก้วนี้แก้วนี้อันนี้คือ
ตัวนี้จะเป็น sparkling สาเก
sparkling สาเก
ใช่ เป็นสาเกเจอรี่ ตัวเนื้อสาเกเขาจะเป็นวุ้น
ครับ อ๋อ
ตัวนี้ที่นำมาจะเป็นรสพีชนะครับ จะมีสองตัว มีรสพีชกับรสบลูเบอร์รี่
ก็แล้วแต่ว่าจะชอบ
แล้วแต่จะชอบ
แล้วแต่จะชอบเดี๋ยวเรามาชิมตัวนี้ด้วยแน่นะฮะแต่ก่อนอื่นครับ
ใช่ ใช่
หลักๆเลยหัวใจหลักนี่คือ
ปลาหมึก
ปลาหมึกหมักวาซาบิ
ใช่
รสชาติ ขออนุญาต
โอชิเดส
อืม โอ้ยชี อืม ขึ้นจมูกอะพี่ คือมัน
ตบด้วยสาเก
มันมี หลักๆนะฮะ เป็นเป็นปลาหมึก
ครับ
เป็นปลาหมึกหมักแล้วเรียบร้อย วาซาบิเต็มครับ <coughs> อืมแล้วก็
น่าจะใช้เป็นวาซาบิสด
ใช่ไหมพี่
ใช่
แล้วก็มี ความเค็ม
นี่
แต่ไม่คาวอ่ะ
ไม่คาว
แต่ไม่คาวเห็นบอกว่านี่เสร็จก็ต้องตบด้วยนี่
ใช่
มันจะดีนะ นี่ฮะ
มันจะได้ feel ของเขาเลยนะ
อืม เออ อร่อยหอมฮะ
สกอย
สุโกย อ๋อ ผมรู้แล้วว่าทำไมคนญี่ปุ่นเวลาเขาเลิกงานมาเขาต้องแบบ
เหมือนเพิ่มพลัง
ชิวๆแบบเออ แต่อร่อยจริงๆอ่ะอีกอย่างครับอันนี้คือ
นี่เป็นครีบปลากระเบน
ครีบปลากระเบน
เราต้องฉีกทางนี้ตามทางเขา
ทางไหนครับพี่ หลักๆคือเขาต้องฉีกตามตามริ้วริ้วริ้วเขาอยู่แล้ว
ใช่ ใช่เนี่ยทางลงอย่างนี้เลยครับ
อ๋อ
ต้องใช้มือนะไม่งั้นไม่ได้ feel
คือถ้ามีปังตอไหมพี่ขออีโต้นะ
มัน มันมันไม่ดีมันไม่อร่อย
มันไม่อร่อยต้องอย่างนี้นะ
ใช่
เดี๋ยวมาดูรสชาติ อืม
รสชาติเขาจะหวานเหมือนเหมือนปลา ปลาของบ้านเราอะปลาริวกิวปลาหวาน
อืม
รสชาติจะคล้ายกัน
คล้ายๆครับ เหมือนปลาหวานบ้านเราจริงๆอืมอร่อย กรุบกรุบกรอบกรอบหวานหวานนะครับ ตัวนี้เด็ด ตบท้ายด้วย
สาเก
โอเคคุณ อ๋อ
เชีย
อุชิ อุชิเดส อีกอย่างหนึ่งที่ผมเห็น ข้างในเนี่ยคือไอ้นี่ต้องต้องซดไปหมดแล้วเอาต้องต้องเอาตัวเนี้ยกระเดือกไปด้วยพี่ อันนี้คืออะไรพี่
เรา เป็นลูกเชอรี่
ทำไมต้องใส่ไว้อย่างเงี้ยพี่
เอ่อใส่ไว้เหรอ
อืม
ก็ให้มันสวยงามนิดนึง
อืม
แต่มันมันจะหวาน
อืม
เชอรี่มันจะหวาน
เออผมชักจะติดใจตัวนี้เลยดิ อันนี้เขาเรียกอะไรนะพี่สาเกอะไรนะ
sparkling สาเก
sparkling สาเกเอาดิคนไม่เคยกิน
ใช่
คนไม่เคยดื่ม
ต้องต้องลองมาลอง
คืออร่อยอร่อยอ่ะ คือทั้งสองตัวนี้ก็คือเป็นเมนูเมนูที่เรียกว่าเรียกน้ำย่อย ใช่ไหมครับ
เป็น signature เลยตอนนี้
ตอนนี้เป็น signature เลยทั้งคู่
ใช่ใช่
มาทีไรก็หมด
มาทีไรลูกค้าสั่งตลอด
ป่ะ วันหลังผมมาผมก็ต้องสั่งงี้ดิแค่นี้เห็นบอกว่าเห็นแค่นี้นี่พี่ก็อยู่ได้ทั้งคืนเหมือนกัน
ใช่ ใช่
อ่านะครับนี่คือความอร่อยของร้าน Izakaya บุรีรัมย์นะครับฝากพี่ปอนโปรโมทร้านหน่อยถ้าเกิดใครจะไปจะมา นั่งชิวๆที่ร้านนี่มาได้ยังไงบ้าง
มาได้ยังไงเหรอร้านนี่คือเขาเรียกซอยโรงหนังเก่าใช่ไหมคะมาจากทางหน้า
ครับ
สถานีรถไฟตรงอย่างเดียวเลย
ครับ อืม
เอ่อประมาณสองร้อยเมตรน่าจะได้
ครับ
ร้านจะอยู่ซ้ายมือสังเกตง่ายคือหน้าร้านจะมีโคมแดง
ครับ
นี่คือสัญลักษณ์ของ Izakaya
คือถ้ามองมาปุ๊บด้านซ้ายมือคุณเห็นเลย
ใช่
เด่นกว่าเพื่อนแน่นอน
ใช่
รับประกันว่าไม่ผิดหวังมาที่นี่นะครับ
ใช่ ต้องมาลอง
ต้องมาลอง ฝากโปรโมทหน่อยครับพี่ปอน
ได้ครับเอ่อขอฝากร้านเอ่อวีรา Izakaya ไว้เอ่อถ้าอยากทานสาเกอยากนั่งชิลกับเพื่อนคุยงานคุยสังสรรค์แวะมาที่ Izakaya ได้ครับ
นี่นะครับวันนี้ผมขอบคุณพี่ปอนมากนะฮะที่อุตส่าห์ให้เราได้มานั่งชิมชิวชิวอาหารที่เรียกว่าไม่ธรรมดา
ขอบคุณมากครับ
ร้านเปิดใหม่แต่กระแสตอบรับ the best มากจริงๆนะฮะขอบคุณมากนะครับวันนี้ครับรายการ Amazing บุรีรัมย์ครับผมปุรุแล้วก็พี่ปอนคงต้องไปก่อนติดตามพวกเราได้นะครับทางจานส้ม IPM ช่อง 109 แล้วก็ช่อง 294 นะครับวันนี้ไปแล้ว
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
こんな好きな人に出会う季節二度とない光ってもっと最高のレイディきっとそっと思い届く信じることが全ては So sweet yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. そこからいつも見えるようにこの手を空に向け広がる。